อุ้ย Sprunki หนึ่งเก้าเก้าหก Horror Mod นี่โปรแกรมนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาเอานะ โอ้ my god โอ้ what โอ้ ฟรี Sprunki โอ้นี่นะครับนี่คือหนึ่งเก้าเก้าหกนะฮะเจ้า Sprunki นั่นเอง <laughs> มัน smooth มากนะผู้ชมดูโอ้โอ้โหอ่าอ่าอ่าอันนี้คือเรากลับมาย้อนยุคนิดนึงนะครับท่านผู้ชม <laughs> ย้อนยุคนิดนึงนะฮะนี่คืออ่าอธิบายใหม่แล้วกันนะครับนี่คือเจ้า Sprunki หนึ่งเก้าเก้าหกนั่นเองนะฮะเป็น mod ใหม่นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราไปดูหลายๆเว็บมานะครับหลายๆเว็บก็ไม่ตรงนะแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ว่าอันนี้ <laughs> อันนี้น่าสนใจมากด้านขวาล่างเนี่ยซอสมะเขือเทศซ้ายล่างเนี่ยเป็นน้ำเงินเอ่อซ้ายบนเนี่ยอืมเขียวเป้งมาเลยเป็นอะไรเนี่ยพี่สีสันสวยงามนะครับท่านผู้ชมอ่ะเราไปดูเจ้าเอเลนก่อนไหมมีตัวพิเศษด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าก่อนอื่นนะครับนิดนึงนะท่านผู้ชมร้าน Bew PaKorn นะครับไอเทม Roblox เนี่ยปลอดภัยหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับใต้คลิปได้เลยนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะตัวแรกครับเจ้าโอเลนส์ไปดูหน่อยนะฮะว่าเป็นไงในโหมดย้อนยุคนะครับหนึ่งเก้าเก้าหกนะฮะ <laughs> ดูเสียงใส่ โอ้โหมี mute มีโซโล่มีบายไม่ได้เอามาเป็นตัวอักษรด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เป็นเป็นแบบว่าเป็นลำโพงอ่ะ <laughs> เป็นคำแทน mute โซโล่แล้วก็บาย นี่เจ้าเลสอ่ะฮะโอ้โห ค่อนข้างโอเคนะครับในเสียงดนตรีนะฮะ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โอเค ข้างบนตัวพิเศษเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันไป one two three ชิงชาบ ฟังหน่อย เป็นไงนะฮะ ไป อ่า อือหือ ใช้ได้นะครับ robot สวันโกโอ้โหพี่ ไปหนีบผมก่อนไหม <laughs> เจ้าเครเนี่ย ใส่ใส่ใส่ โอ้ โอ้โห นี่มันหนึ่งเก้าเก้าหกจริงไหมเนี่ยเพลงแบบมันมากท่านผู้ชม โอ้โหยุคใหม่สุดๆครับไปว่าจูจีฟังเสียงเดียวตัว ประมาณนี้นะครับเจ้า robot นะฮะ อันนี้ก็คอยเสริมเบสมา โอ้โหนึกว่าดีเจมาเอง <laughs> ชอบอะ ไป one two let's go โอ้โห เหมือนดีเจมาเอง <laughs> โอ้ยใช้ได้ท่านผู้ชม โอ้โห แอบชอบซะด้วย โอ้ไม่แย่เลยนะครับ ฟันโอมาทริกปี สองพัน สรุปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือว่า สองพัน แน่เนี่ย <laughs> แต่ว่าเสียงแบบ โอ้โห สุดๆครับดีมาก อันนี้คือเจ้าแบ็คใช่ไหมเนี่ย <laughs> เจ้าแบ็คดำเมื่อยไปเลย ไป ไปเราไปดูเซตต่อไปกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับเจ้าตัวด้านล่างนะครับ one two three เอาออกครับ ตัวแรก โอ้ดูกัน ดูเสียงใส โอ้โห <laughs> มันเหมือน มันเหมือนเพลงอะไรสักอย่างท่านผู้ชม เหมือนเจ้าแซนหรือเปล่า เจ้าแซนเวอร์ชันแบบ มันอีกจักรวาลเนี่ยครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าผมเคยเล่นนะฮะ คล้ายๆ retake หรือเปล่านะครับ มันเหมือนอีกหนึ่งหนึ่งเวอร์ชันนะครับ ที่เป็นเจ้า Sprunki นะครับ เนี่ย โอ้โห โอ้โห ฟังสบายมากนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะหลับได้เลยนะฮะ สักพักหนึ่ง เป๊ะ <laughs> ทำให้มันเหมือนคนอื่นสิ เจ้ากีดการ์ด อืม ขอบคุณมาก มีอีกไหม <laughs> หมดแล้วออกไปเลย โดดทิศครับ โอ้โห หน้าดูดมาแน่นอน <laughs> ดูดมาอีกแล้ว ดวงอาทิตย์นี่หัวใจทุกเวอร์ชันจริงๆครับท่านผู้ชม อู้ ฮู้ อ่ะ ไปรวม หวานโจ โอ้โห มันเหมือน มันเหมือนเพลงในอนิเมะสักเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ค่อนข้างคุ้นนะครับ Your Name หรือเปล่า หรือว่า อาจจะอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่า อัลบั้มของเจ้า Your Name นะครับ ก็คือผู้สร้างเดียวแน่นอน แต่ว่ารู้สึกเพลงเขาน่าจะเป็นแบบ reference นะฮะ ค่อนข้างเพราะแล้วก็โรแมนติกเนาะ เจ้าเมโลดี้เสริมครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ตัวอะไร <laughs> นี่มันหนอนชาหนอนชาโค ไม่ใช่หนอนชาเขียว <laughs> ต้นไม้ โอ้ โอ้โห โยนแอปเปิลซะด้วย เป็น <laughs> เป็นญาติกับไอแซคนิวตันหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลย แกใช่ไหม ต้นไม้ตัวนี้ ไปปาแอปเปิลใส่ไอแซคนิวตัน ปัจจุบันเนี่ยการบ้านออกมาเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> แกนี่มันทำการบ้านออกมาเพียบเลย โอ้ ฮู้ เสียงโอเคโอ้โหสดใสสุดๆท่านผู้ชมคิดภาพไม่ออกเลยนะฮะจะเป็นด้านด้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะไม่เห็นภาพเลยครับ <laughs> อือเจ้าไซมอนวันทูจีนายเพิ่มมาเสริมหน่อย ฮู้ โอ้ย เรามารวมกันหน่อยนะครับสำหรับเจ้าเซตอีกเซตหนึ่งนะฮะ ยังไม่มีเจ้าเวนด้าเจ้าพิงเจ้าหนุ่มเทสติแต่รวมหน่อยครับ โอ้โหใช้ได้นะฮะ ถึงพี่จะตีกันสักนิดนึง <laughs> แต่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 โอเคตัวตัวตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมโอ้
Surprise, run I just try, just try, spin the wheel, such big fun, learn to count, one to nine, Wake up, opens, surprise, run I just try, just try, spin the wheel, such big fun, learn to count,
โอ้ เขาพูดว่าอะไรอะ
Wake up, opens, surprise, run I just try,
Wake up just try just try
such big fun, learn to count, one to nine, wake up, opens, surprise, run I just try, just
น่ารักครับตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย น่ารัก ไปเติมเนื้อเพลงมาหน่อยครับ
Spin the wheel, such big fun,
One two three let's go
Wake up, opens, surprise, run I just try, just try, spin the wheel, such big fun, learn to count,
โอ้โห เจ้าพิงครับ เดี๋ยวขอย้านเติมเสียงประสานในรูปแบบของเสียงต่ำนะฮะ เจ้าเจวินนะครับ หนุ่มเทสดี โอ้ โอ้ นี่ เดี๋ยวโดทิศแกไปขายมาใช่ไหม ว่าและรวมหน่อยครับ one two three let's go เติมเบสเข้าไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะเพิ่มความมันนะครับ ไปไป โอ้โห โอ้โห มันมากท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับข้างบนยังมีตัวอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เจ้าหนูกับ <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวไปนะครับ โอ้ what โอ้เดี๋ยวตัวนี้เสียงใน retake เลยท่านผู้ชม ใช่เลยครับตัวนี้จำได้นะฮะ โอ้ นี่มันเสียงในตัว retake เขาดัดแปลงมาทำใหม่หรือเปล่านะ โอ้ โอ้ mustard พี่มาด้วยเหรอ โอ้นายคิดถึงมากนะครับ นี่คือ retake นะท่านผู้ชม ใช่เลยนะครับ เป็น retake ในรูปแบบของ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะฮะ เติมเบสเข้ามานะครับ ไม่ใช่สิ เป็นกองเป็นกองนะครับ ใส่เบสของจริง ป๊อกแป๊กเพิ่มจังหวะเข้ามาและ ไซมอน โอ้โห โอ้โหมันมาก เติมตัวนี้เข้ามา ฮู้ฮู้ อือหือ <laughs> ตัวไหนยังไม่ชอบครับท่านผู้ชมเราจะเปลี่ยนตัวไหนบ้างดีเจ้าตัวดิสไหม ลองหน่อยนะ เฮ้ยไม่โดน สายเติมนะครับโดดมานะครับตัวนี้ไป one two three let's go โอ้โหอย่างมันนะชม อ๋อ ด้านดาท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูนะฮะยังมันขนาดนี้นี่เรียกได้ว่าเพลินจัดเพลินจัด ไปครับ ด้าน dark เฮ้ย ไม่ เจ้าหนูเจ้าหนูมีน้ำตาด้วยอ่าสวยแล้วครับผมไม่อยากทำลายน้องเลย <laughs> น้องร้องไห้ทุกคนเลย ไม่นะ อืมเราต้องไปใช่ไหมท่านผู้ชม เรา เราต้องโกไปด้านทางเนี่ย one two three โอ้
Danger.
อันตราย danger แล้วก็ตัว เจ้าแบ็คโอ้ <laughs> ผมว่า เอาออกเลย <laughs> จะมาทำหน้ากลัว <laughs> ไปเลย <laughs> ว่าแล้วต้องมี jump scare ท่านผู้ชมอันนี้เขาน่ารักนะครับคนไทยเป็นคนสร้างนะเมื่อกี้เห็นภาษาไทยแป๊บๆแต่อ่านไม่ทันนะฮะใช่ไหม <laughs> ภาษาไทยใช่ไหมคนไทยสร้างแน่นอนท่านผู้ชมโอ้โห คนไทยสร้างมาดีมาก คนไทยสร้างมาดีมาก <laughs> โอ้ดีมากครับเวอร์ชันนี้ โอเคไปเราไปลุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้าตัวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเลนกลายเป็นสีแดงไปแล้วพี่อ่าอันนี้เปลี่ยนไอคอนด้วยอันนี้ผิดสี <laughs> โอ้ อ๋อสองตัวนี้พอเข้าใจได้นะครับสีเหมือนเหมือนกันเดี๋ยวทำไมสีเหมือนกันสามตัวไม่ใช่สามแต่สีเหมือนกันสี่ตัว <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับนี่คือยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะอย่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลืมไปนะฮะโอ้ดูแต่ละตัวที่กำลังจะใส่ฮะ มีน้ำตาหมดเลยนะครับ เรียกว่าเศร้ามากนะฮะลุยเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมตัวแรกนะฮะ โอ้ โอ้โอ้โหพี่ <laughs> ตอนแรกเห็นปกติ มาไม่บอกไม่ให้กล่าว พีนี่คืออะไรการสวดมนต์เหรอพี เอากลับมาที่เดิมผมไม่รู้ว่าเพก็คือกลับมาที่เดิมนะครับเนี่ยอยู่ๆก็โอ้โห น่ากลัวขึ้นมาครับไป จังหวะประมาณนี้ one two three let's go เจ้าเลสนะครับพี่เป็นไรเนี่ยหิวโซ่เหรอ ปากแห้ง <laughs> โอ้ โอ้ แล้วอยู่ๆก็ขึ้นอย่างนี้ใครไม่ตกใจบ้างเนี่ย <laughs> ไลฟ์นี่โดนแบนแน่ท่านผู้ชมตอนแรกเนี่ยไม่ได้กะจะมาไลฟ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากดผิดนะฮะก็เลยการกลายกลายเป็นการไลฟ์เข้าไปนะท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะฮะเราได้ไลฟ์เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เจ้า Sprunki ไป one two let's go โอ้ what <laughs> โอ้ one two three let's go ตัวนี้นะครับ ไม่มีแอนิเมชันนะฮะน่าจะทำไม่ทันใช่ไหม แต่ว่าแค่นี้ก็สุดยอดเลยนะครับ <laughs> โอ้ เจ้าเกรย์นะครับยังปกติไม่มีการเสียชีวิตแต่ว่าร้องไห้ โอ้ ความแน่นท่านผู้ชม ปอกปอกไปไปนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะอาจจะดูตัวเล็กและมืดๆหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่เริ่ม โอ้ โอ้ ปอกปอกแปก ตัวจากสีน้ำตาลนะครับกลายเป็นสีแดงไปแล้วตอนนี้ วันทู โอ้โหเดือดจัดวันทูทีเลโก้ ประมาณนี้นะครับเซตแรก ต่อไปนะครับเจ้าแบตเตอรี่ โอ้ดูท่านผู้ชม <laughs> แล้วดูกีตาร์แบบโอ้โห โหล็อกสุดๆท่านผู้ชมอันนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวแต่มันเริ่มมันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพิ่มเบสเข้าไปท่านผู้ชม ปอกมาแป๊กเพิ่มจังหวะสิ อ่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราต้องดูตัวใหม่กันนะครับ เอาปอกแป๊กแป๊กออกเอาเจ้ากีดกายเข้ามาสกายเข้ามา แล้วดวงอาทิตย์เข้ามาโอ้สายเติมดวงอาทิตย์ โอ้ สกาย โอ้โหโดนหนักมาก ไลท์นี่โดนแบนแน่ๆครับ <laughs> ไลท์นี้นะครับไม่ได้กะจะมาไลท์นะฮะแต่ว่ากดผิดแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะ เมโลดี้เหมือนกันนะครับ โอ้แล้วดูดูกามครับกามน่าจะโดน โดนเจ้าเกต่อยมาแน่นอนนะครับโยกแบบนี้ถ้ารวมกันนะครับจะเป็นยังไงแต่ว่าขอดูตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้ ออกออกออกไปเลย <laughs> อยู่ๆก็ไม่ให้ซุ้มมาเสียงกันแล้วก็มา jump scare ตัวต่อไปนะครับคือเจ้าม่วงเจ้าม่วงเป็นสีฟ้าเสียเงินไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ what โอ้ โอ้ โอ้โห เดี๋ยว ต้นไม้ โอ้หนัก โอ้ยแล้วต้นไม้ดูความ ดูความกดนะครับนี่เรียกว่าเป็นถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเป็น minor นะครับโน้ต minor นะฮะเป็นโน้ตที่เรียกได้ว่ามันจะไม่ใช่ major นะครับก็คือเป็นโน้ตที่ เอ่อเป็นโน้ตรองโน้ตต่ำลงมานะท่านผู้ชมพูดไม่ถูกนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างนี้ครับน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะฮะอ๋อ What โอ้ อะไรมันจะขนาดนั้นรวมหน่อยสิ อืมมันโอเคนะแต่ว่าแย่งกันร้องไปหน่อย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมชอบไอ้เจ้าเกรฟเจ้าตัวนี้มากนะครับเป็นกีตาร์เอ่อกีตาร์ไฟฟ้าแบบชาร์ปร็อกเดี๋ยวค่อยไปรวมกันนะครับตัวที่ผมชอบเราไปตัวต่อไปกันก่อนดีกว่านะครับ โอ้ เจ้าแนเวอร์ โอ้ ได้ดูเบส one two three เดี๋ยวจะใส่เจ้าคอมพิวเตอร์เข้ามานะครับ โอ้ เสียงแสบหูไปเลยนะฮะ โอ้พูดอะไรอะ ฟังนะครับ I I need help พี เอ็ม ใครฟังออกครับเนี่ย <laughs> ยากมากเสียงแสบหูเหลือเกิน บันด้า โอ้ โอ้ <laughs> นี่ไม่ได้ต่างกับเจ้า Sprunki อี เอ็กซ์ อี อันก่อนหน้านี้ที่เราเล่นไปเลยท่านผู้ชม ความ dark ความน่ากลัว โอ้ โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ <laughs> อีกรอบ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้บินแน่ๆ <laughs> ไลฟ์ผมเนี่ยบินช่องผมเนี่ยบินแน่ๆ โอ้ what เฮ้ย โอ้ เฮ้ยพี่แกเป็นเป็นประเภทเดียวกันเหรอ <laughs> ใช่ เหมือนกันเลยครับท่านผู้ชม เจ้า Javin ที่ไม่เคยติดเชื้อรอบนี้มาแปลก มาครับเจ้าตัวน่ากลัวทั้งหลายนะครับเจ้าแบ็ค เจ้าแบ็คเฮ้ยแกอย่ามองหน้าสิ มาแล้วครับ สามตัวนี้คือเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกันแน่นอนครับพี่น้อง ที่ซีกันมากครับ <laughs> เหมือนกันมาก โอ้ แล้วดูเพลงนะฮะเข้ากันมากด้วยท่านผู้ชมยังเหลืออีกสองตัวตัวรับเจ้าหนู โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห อย่างเดือดตัวนี้สิ โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง หนักมากแน่นมาก เจ้าเบสเจ้ากีตาร์ไฟฟ้า มันยังเพิ่มความเดือดไม่พอท่านผู้ชม เอากองเข้ามาท่านผู้ชม one two three โอ้โห โอ้นี่มันเวอร์ชันอะไรเนี่ย โอ้อย่างมันท่านผู้ชมเดือดจัดจัดเอาล่ะเราจะเอาตัวไหนออกดีตอนนี้มันสุดๆทุกตัวนะครับท่านผู้ชมเราเอาเสียงประสานเข้ามาดีกว่านะฮะเจ้าตัวนี่แต่ว่าจะติดเหลืองไหมไม่รู้ไม่สน โอเคติดเหลืองไม่เอา <laughs> เอาเจ้าตัวไหนดีเอาตัวเดิมนะครับตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเล็กๆนะฮะ ฟูป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเข้ามาสกาย โอ้สกายนี่ดูหรือยังเนี่ยทำไมรู้สึกว่าอ๋อดูมาแล้วนะครับเมื่อกี้ที่แทงนี่แทงแทงทะลุนะครับ โอ้ อย่างมันท่านผู้ชม โอ้โหดูการโซโล่เดี่ยวๆ ฮู้ ฮู้ one two three let's go โอ้โหเป็นเบสล็อกครับอันนี้ <laughs> เป็นเบสสายล็อกท่านผู้ชม เดือดมากท่านผู้ชมชอบมากที่นั่งฟังอยู่นี่คือแบบชอบมากนะท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยนั่งฟังแต่ละอันเลยนะฮะ one two three <laughs> ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะฮะสำหรับเจ้าเวอร์ชั่น หนึ่งเก้าเก้าหก Sprunki นะฮะ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ